โอ้ คันตะแลนจ้า ได้แล้ว เอาได้แล้วตัวนี้ เห็ดมันปูจ้ะ แงะแงะ เฮาแงะ น้อยหลาย โอ้ ขาแม่ ขา สุดยอด ฉันจะแงะเอาให้หมด
Mommy.
โอ้ ขา
Mommy.
ขาใหญ่แฮง
Mommy. Mommy.
Yes, please. โอ้ย ถือก็ไปได้ เออ แคน แคน แจ็ค แคน เข้ามาที่ใด เบิ่งเด้อ สู้คักสู้แน่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก มันอยู่ในหญ้านี่นะจ๊ะ หญ้านี่เอายากยาก เออ เฮ็ดจั่งใดเอาละบัดนี้ คือแตกถ่าอยู่จั่งซี้ เอามีดงัดก่อนพี่น้องเอ้ย สั่นเอาบ่ได้ ยังเอามีดงัดเอา พาด ถึงว่ามันเอามายาก โอ้ย โอ๊ย เป็น ฝนตกหนักมากทุกคนไปล้างอยู่บ้านเนาะ เฮ้ย สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
เปียกเละมากเลย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้แป้งพามาเก็บเห็ดคออยู่บ้านกับเห็ดคันตะแลนจ้า ฝนตกหนักแฮง ปะ มาลุยกันต่อค่ะ ฝนจิตกฟ้าสิรั่ว บ่เป็นหยัง บ่สามารถเฮ็ดอีหยังสุพุ่มหม้อแป้งได้จ้ะ ได้แล้วหน่อยหนึ่งจ้ะ ไป ไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้บ่ ขอบคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามติชม ตักเตือนนะคะ แม่แป้งน้อมรับนะคะ เดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงตัวนะคะ ขอบคุณทุกคำชมด้วยนะคะ มีความสุขมาก ดีต่อใจจ้ะ มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้เห็ดบ่ โอ้ ควันเอ้ย ควันมาจ้ะ เดินตั้งนานเพิ่งเจอ งามหลายน้อง ทีเดียวเลย โอ้ย ทุกคน มาพ้อแล้ว ดงคักๆ โอ้ บ่ไหว ลาห้ามเหยียบของแม่นะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวแม่แป้งไปจัดการตรงนั้นก่อน เพราะน้องแคนเหยียบ Hon bara försvinner.
Hon är där. Hon är där nere och plockar.
Va?
Kantarellen, där nere.
Är det hon sitter?
Ja, här nere precis.
Ja, jag ropar henne.
Det är säkert en kvart och plockat. Huvudvärken.
Är hon där? เออ เออ โอ้ย เละแฮงพี่น้องเอ้ย น้ำก็ลงไม่ได้เลย เอาค่ะพี่น้อง ซูมเอา นี่แหละจ้ะทุกคน ถ้าฝนตกแม่แป้งก็จะเร็วมาก ทุกคนคะ เปิดเอาคักๆ เนาะ โอ้ ปาด ทุกคนไปใกล้ๆ มา อันนี้ไปดูใกล้ๆ ไป แม่แป้งเละตุ้มเป๊ะแฮงค่ะทุกคน เอานี่ อันนี้ออกก่อน มันบังเนาะ บังเห็ด นี่ อันนี้แม่น้อง ว้าว เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆ ให้ดูชัดๆ จ้า นี่ อันนี้ออกก่อน นี่ เอาแบบจังซี่เลย ฝนก็ตก ลูกก็ไห้ ยุงเจาะหัวลูกแม่
Hallå, Ken! Oh, <laughs> är du där?
ก็ไม่กล้ามาเก็บหรอกเนาะ ก็อย่างเนี้ยตามมารยาทป้าแกก็ไม่กล้ามาเก็บ ถ้าป้าแกหาเจอป้าเขาเรียกมาเก็บเราก็ไม่กล้าเก็บนะ คือเราจะเป็นแบบนี้กันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่แบ่งปันเพื่อนนะ เราแบ่งปันนะ เราเรียกแกแต่แกก็ไม่เอา อย่างเวลาแกเจอเงี้ยแกเรียกเราเราก็ไม่เอาเหมือนกัน เราจะรู้กันนะคะ หาใครเจอก็เก็บ คนนั้นก็เก็บนะ
Ken, jag ser dig.
ไม่ใช่หรอกป้าแกอย่างเงี้ยแหละช่วยเหลือแป้งตลอดนะ แม่น้องอะช่องแม่น้องเอมิลี่น่ะเราอยากให้แป้งได้อยากให้ได้ขาย มีเงินซื้อให้ลูกกินนะจ๊ะ เวลาไม่มีแกก็ยื่นตลอดหยิบยื่นตลอดเนี่ยนะจ๊ะ เนี่ยเวลาเนี่ยช่วงเมื่อกี้ที่แป้งขายเห็ดได้แป้งก็ซื้อ พาเรากินคืน บุญคุณคนนะเราก็ไม่ลืม นี่ <laughs> ทุกคนดูเละมาก ทุกคนเละมากเดี๋ยวแม่แป้งไปทำความสะอาดเดี๋ยวไม่ต้องเป็นวอรี่นะเดี๋ยวไปทำสปาเขาเอาก้อน ป้าแกไปเจอกลุ่มใหญ่เนาะแกก็หอบมาแบบโอ้โห อิจฉามากเขาบอก <laughs> เจอแล้วตัวเองเจอมั่งหอบมันก็เลยว่า เยอะมากเลย Öppna så baby det under dem.
Ja, jag ser det också.
เนี่ยต้องเปิดเอาค่ะทุกคน นี่
Vad gör du?
มือใหม่สั้น
Vi plockar lite svamp här.
ทั้งหนาวทั้งเปียกทั้งตื่นเต้น
Mamma.
มีป้าบ่มีป้าบอกว่าให้
Ja, det. Mamma är i skogen.
แป้งใจเย็นๆเดี๋ยวกลัวช็อกกลัวเป็นลม <laughs> จ้าโอ้ยตลกโอ้ยปวดท้องคำแมนยูแม่แป้งเนี่ยตัดขาเห็ดเนี่ยตัดเห็ดตัดหลายหลายเดี๋ยวแม่แป้งจะค่อยๆตัดเอากลับไปดูคลิปตัวเองก็ตื่นตัวเองนะคะทุกคนตัดขาเห็ดเนี่ยโอ้ย
Mamma, mamma, mamma.
มาเมามา leta efter มาเมาหนึ่ง baby เดี๋ยวก่อนรอแมวแมวก่อน Kan du hjälpa mamma plocka lämna i den
Jag går runt och kollar här lite också.
บอกลูกว่าจะมาหาแมวแมวนะ หาแมวน้อยคนเอ้ยไม่เป็นเละตุ้มเป๊ะ
Nu kommer andra hållet. Här borta baby, massor också.
Plocka då.
Jag tar dem här.
เห็ด
Det är fullt med kantareller här.
มีแต่ข้ามตะแลนเลยข้างหน้าข้างหลัง
Mamma.
อ๋อนี่นอนตรงนี้เต็มเลยข้างหลังหนูพี่
Här uppe är mycket också.
เบื้องข้างหลังหนูก็เต็มเลย เก็บช็อตเด็ดตื่นเต้น
เก็บเลยเก็บเลย
<laughs>
เอาอันไทยหน้ามันตั้งแต่อีหยังอยู่หนอ
หนูไม่เคยเก็บ เรายืนตั้งรอดดูป้าไปทางไหนอ่ะก็บอกว่าเห็ดอยู่ข้างหลังเนี่ย ไปทางไหนอีกล่ะเพิ่นไว้อย่างนั้นไม่ได้เลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมแม่งจะเอายังไงเนี่ยคนดูเละตุ่มเปะเห็นบ่เปิดบ่ได้เลยหัวหยาต้องค่อยๆเฮ็ดเอาได้อันนี้คุณน่ะต่อให้เอามีดเขาก็หักนะคะเพราะว่าเขาขึ้นแซมอันนี้ต้นอันนี้ไหมหาหมองขึ้นคักขึ้นเนี่ยแท้ฉันจะเอายังไงเนี่ยค่อยๆเอานะเนี่ย อันนี้ อันนี้ นี่อีก ฝนตกก็สู้เด้อ เอา ยุ้มเอา Var part någonstans? โอ้ย แป้งเละแฮง ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับไปอาบน้ำทำสปา ตัดบ่ได้ โอ้ ดอกนี้ใหญ่มาก โอ้ โอ้ย ขาเขาอยู่นี่ โอ้ย ขาเขาเละอ่ะทุกคน โอ้ย ตามทาง หลายโพด ป้าเขามา plocka med.
Ja.
เดี๋ยวแม่น ข่อยมุดเอาคักๆ นี่ค่ะ ฝนก็ตกแฮง Vid hunden blir vägen mycket här. พุ่นน่ะ เห็ดหลายคัก
Det är bra.
Var part någonstans? โอ้ย ขาใหญ่แฮง คนขาแป้งเละตุ้มเป๊ะแฮงจ้ะ สภาพแบบเบิ่งบ่ได้เลย พ้อแล้วอะค่ะ พ้อหลายกว่าเฮาอีก ปูด <laughs> ให้แคนไปนำหาป้า ป๊าด เขาไปอักเอากว่าเฮาอีก พี่น้องเอ้ย เขาเกือบเคิ่งตาแล้วพี่น้องอะ
Mamma. Mamma.
Yes, ดาดา ฝนตกแห้งจ้ะพี่น้อง ยุ้มเอาเลย <laughs> ฝนตกแห้งจ้า โอ้ตกแห้งโพด โทษตัวหน่อย เนี่ยแหละเวลาเก็บตัวใหญ่แล้วตัวน้อยก็ มันก็จะมาด้วย อุ้ยบุญน่ะ ตังบอกหลาย ป๊าด ฉันผ่านไปได้ไง ยังไงเอาให้หมด นี่ปาด ปาด
ถ่าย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 
ปาดปาดก่อน
คุณ
ตีกว้างๆป้า
ที่กว้างๆเลยสิ
ตีวงกว้างๆว้ายว้ายว้าย
หอยคนเก็บอยู่เด้หลานหอยคนเก็บเอาอยู่นี่เห็น
เอ้ยว้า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 ย คุณน่าเดี๋ยวหนูไปก่อนให้ป้าถ่ายกัน ไปแล้ว
ถ่ายบ่
บายบายบอบอ จะเอาซ้ำนี่แหละป๊าด น้ำมัน
Vad stora de
เอาตัวเพ่นนะ
โอ้ my god
Vad stora de var.
ว่าสิไปเหี่ยว
อันนี้ถึงมองแท้
ส่วนนะ Ja.
โอ้ยลืมลูก
Kan sätta dem bakom öronen.
Come baby come come แคนอยากดูด้วยแคนอยากดูด้วยแคนอยากดู ด้วย
Ja, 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 ja.
ขอละ baby ขอละขอละแม่ป้าแล้ว
Vill alla ut och plocka?
Ja, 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 ja.
อย่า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 โอ้ยขอบายแน่ครับปาลิเต
Kantarell.
เออ
Where? Where?
ว่าแจ็คแจ็คคนละพัดฟิกมิเกสตูดมิ เก
Har du hittat något?
พัดฮิตาโซ
Nej, hon hittade hel näve. Gick du efter henne?
Bara stora. ฝนก็ตกแห้งป้าจะหมุนกลับไปคืนน่ะเฮ็ดตรงนี้แหละ Ja, ja. Ja. เฮ็ดข้างทางหลายหลายพี่น้อง งามพร้อม เจ็บป่ะ Du är duktig baby.
Pappa tänkte
อ่ะเบ้โอ้ย
Jag hjälper dig.
เนาะ Hjälpa mami คนถือตะกร้าให้แม่ค่ะ
Ta, vänta försiktigt med det. Det är många Karl Johan här, du kan. Ja, ja, ja. Så.
รอคุณพ่อเปลี่ยนตะกร้าก่อน โอเค
Jag titta.
คน เห็ด ว้าว เห็ดมันปู แบบนี้คนอื่นไม่เอานะ แต่แม่แป้งเอา
Jag ska stänga luckan. Eller stänga bara också.
Älskling, ta med min väska också.
Varför inte ta med den?
Jag glöm.
Komma, Ken. Eller vänta, Ken, pappa kommer.
ถุงมือ เอ้า ลืมหอดถุงมือ ตื่นเต้นหลาย อันนี้มันเน่าแล้วทุกคน เอา ฟ้าวหลาย ถุงมือก็ไม่ใส่ <laughs> ป้าแกไปได้ดอกสวยสวย แม่แป้งอยากได้เหมือนเขา โอ้ งาม เบบี้ แคทเอ้ย สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอาก่อนลูก เปียกหมดแล้ว ลูกฉัน เปียกเละทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อ ปานว่าหมาน้อยเลยล่ะ ลุยทุกที่ ลุย ลุยนะ โอ้ย เละตุ้มเป๊ะแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ดูของเขา ดูของเรา
ของคันคน คันคันขาว
อ๋อ Titta på
แม่นหยังคือยังเปียก
Ja, men det är bara att plocka.
Det är säkert, eller?